สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้าบีบีกัน วันนี้ชุดโปร่งใส <laughs> อากาศร้อน <laughs> ไม่ไหวอารมณ์เป่าขนาดสองตัวเลยเนี่ยอ่ะจากการส่งงานลูกค้านะครับเอ่อ Vsr สิบ Double Bell นะ นี่เรื่องของลูกค้าลูกค้า วี ไอ พี เราเชียงราย <laughs> ชอบยิงมากๆเมื่อก่อนชอบยาวๆนะวันนี้ไม่รู้ไงชอบสั้นๆอ่ะจัดให้ชอบสั้นก็จัดให้นะ ร้อยนะครับ ตัดให้แล้วนะครับท่อแค่สามร้อยสามสิบสามสิบบอกยิงใกล้ๆตัวยาวมีสองตัวนั่นอยู่นะนั่นอยู่ ก็ตัวนี้แปลงชุดไกนะครับ จากระบบเดิมที่เป็นแบบ สี่สิบห้า องศา นะเนี่ย สี่สิบห้า เป็น เก้าสิบ นะดูดีๆนะครับ ตัวล็อกมันเนี่ยตัวล็อกตัวล็อกมัน สี่สิบห้า อันนี้ล็อก เก้าสิบ อ่า ไกของอ่า เอ็น ยี่สิบสี่ ใส่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ใส่พวกเซียพวกคานเด็กก้าบรรดาให้มันจะได้ใช้ในงานเรื่องทนชุดลมตัวนี้เป็นแบบแต่งหมดเลยทั้งชุดนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะนั่นอยู่ ชุดแม่นก็ท่อรีดสแตนเลสนะครับยางพับแต่งชนะและขากด อุปกรณ์ของท่อเรียบร้อย อีกหนึ่ง test test ยิงแม่นนะสามสิบห้าเมตรนี่ลูกยังตรงเนาเนาเนา <laughs> ได้อยู่แต่เขาต้องเข้าสูตรปืนมันเข้าสูตรแล้วนั่นอยู่ ปืนก็เนี่ยจะลื่นไหลๆลื่นปืนลื่นอย่างเงี้ยนะลื่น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 ดีลื่นดีลื่นไหลเนี่ยอันนี้ไม่ไม่เน้นแรงมากนะครับเน้นแม่นๆเพราะว่าอาจารย์ยิงใกล้ๆระยะใกล้ๆประมาณไม่เกินสามสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวจะการส่งกลับมานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับที่ได้รับงานครับสวัสดีครับ